เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันต่อเนื่องนะฮะกับทางด้านข้อมูลการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนั่นเอง และก็การลงทุนในเรื่องราวของทางด้านตลาดทีเฟกหรือเรื่องราวทองคำกับทางด้าน คุณณรงค์เดชนะฮะพี่ก๊อฟของเรานั่นเองทางนั้นบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ก๊อฟคุณณรงค์เดชค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ม่อนครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ
ไป ในตอนนี้นะทองคำก็ super super เลยนะฮะ 3,500 all time high เป็นยังไงบ้างฮะพี่ก๊อฟเจาะไปทองคำเลยก่อน
ได้ครับ ตัวของทองคำนะครับ ก็เรียกว่ามันก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เร่งตัวขึ้นมาแบบต่อเนื่องเลย ตอนนี้ก็คือขึ้นมา test high เดิมแล้ว ตรงโซนบริเวณ 3,500 นะครับ ซึ่งก็มีการเปิด gap ไปด้วย ก็คือเปิดมาปุ๊บก็กระโดดขึ้นมาเลยนะครับ ก็จริงๆก็ดูแนวโน้มมันก็มีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงโซนบริเวณนี้มันเป็นแนวต้าน ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเวลามันเป็นแนวต้านที่เป็น high เดิมด้วย high แบบ all time high ก่อนหน้าเนี่ย ฉะนั้นในตรงโซนนี้มันจะมีแรงขายอะไรผมว่าไม่ได้แปลกอะไรเท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะมีแรงให้แบบเหมือนกับลุ้นๆกลัวๆบ้างอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่าคนที่มีของอยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ผมว่า run ต่อได้ลุ้นในการที่จะเบรกตัว 3,500 ตรงเนี้ยไปยืนได้นี่ถือว่าดีเลย ถือว่าโอกาสในการ run ต่อค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้เนี่ยโอกาสในการที่มันจะถอยลงมาแถบๆแบบ โซนบริเวณ 3,460 จริงๆก็ยังมีนะครับ แต่จุดที่มันไม่ควรลงมาจริงๆเนี่ยมันไม่ควรที่จะลงมาแล้วแบบปิดอยู่แถบโซนบริเวณ 3,450 แล้วหรือต่ำกว่า คือถ้าปิดลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับตรงเนี้ยเหมือนเปิดไปไม่สำเร็จอะแท่งสมมุติถ้าปิดวันนี้เลย แท่งก็จะเป็นสีแดงก็จะดูไม่ดีเพราะว่าอาจจะพักอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคไม่ปิดมันก็ยังพอลุ้นว่าจะสามารถที่จะทะลุไปได้ไหม ส่วนบริเวณ 3,500 ตรงเนี้ยแล้วขึ้นไปด้านบนมันมีเป้าอีกเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาตัวของ Fibonacci นะครับวัดไปได้เหมือนกันนะครับตรงเนี้ยก็ตีไป expansion นะครับของคลื่นตรงนี้นะครับ ลักษณะของคลื่นตรงนี้เนี่ย มันก็ถ้าทะลุผ่าน 3,500 ผมว่าก็คงจะขึ้นไปโซนบริเวณสัก 3,540 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านถัดไป แล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่แถบโซนของบริเวณ 3,570 นะครับแถบบริเวณนั้น ถ้าเราดู time frame day นะครับก็มีแนวโน้มอ่ะที่ยังสามารถที่จะพอขึ้นไปได้อยู่นะครับ เครื่องมือทางเทคนิคดึงตัวขึ้นมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเล่นยากมากนะ ก่อนหน้านี้ตัวทองคำเองเนี่ยมันเล่นอยู่แค่ในกรอบนะฮะ คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตอนนี้มันเริ่มเลือกทางในการที่จะดึงขึ้นไปในโซนด้านบนแล้ว ฉะนั้น bias ฝั่ง long ก็มีความได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่อยู่ฝั่ง short นะ ก็ยังเป็นฝั่ง long อยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปรีบ short มันในโซนนี้ เล่นเป็น long ก่อน แต่ขอดูตรงนี้นิดนึง อย่าลงมาปิดอ่ะ เปิดไว้ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ ถือว่าค่อนข้างโอเค ถ้าเปิดไว้ก็ข้างบนเนี่ยมีโอกาสในการที่จะ run ขึ้นไป test ได้ตลอดอ่ะนะครับ ฉะนั้นก็ทองคำอยู่ฝั่ง long ได้เปรียบมากกว่าครับ แล้วก็เล่นฝั่ง long ต่อไปครับ
Stock ก็ ต้องเขาเรียก trailing หรือ
Stop loss ถ้า
stop
ถ้า stop trailing เนี่ยระยะสั้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
3450นะครับ อย่าลงมาปิด
อ่า
อย่าทำแท่งเทียนแบบนั้น
3450
เราจะไม่สบายใจ <laughs> นะฮะเราจะไม่สบายใจกันละแต่ถ้ามันยังยืนแบบแถบนี้ได้นะ
<chuckles>
แม้ว่าสมมุติว่ามันจะอยู่แบบแถบโซนสมมุตินะครับ วันนี้มันมาอยู่สักโซน3475อะไรอย่างเงี้ยบวกลบนะฮะมันก็จะเหมือนเป็นแท่งที่แบบว่าเขาเรียกว่าคล้ายๆ shooting star เนี่ยนะครับมันก็จะมีอีกแท่งหนึ่งให้ลุ้นก็คือว่าถ้าเป็นแท่ง shooting star อีกแท่งหนึ่งมันดันเขียวได้ มันดันพยายามจะขึ้นอีกเนี่ยมันก็ยังพอลุ้นในการที่จะดึงต่อไปได้ ก็คือแปลว่ามันก็จะลบล้างกับแท่งที่เป็น shooting star แท่งนี้สมมุติว่าวันนี้มันปิดเป็นแท่งสีแดงเป็นรูป shooting star นะแต่สมมุติถ้ามันลงมาปิดแบบนี้เลยอ่ะ
เต็ม อืม
อันเนี้ยมันไม่สบายใจมันเริ่มน่ากลัวเวลาลุ้นแท่งถัดไปใช่มัน
อ๋อ จงไปข้างหน้า อย่าถอยมา
อย่าถอยมาฮะคือออกข้างได้แต่อย่าถอยลงมาตอนเนี้ยต้องขึ้นอย่างเดียวต้องอยู่แบบแถบเนี้ยคือดีสุดเนี่ยดีหน่อยตรงที่ว่ามันดึงขึ้นมาตรงเนี้ยมันไม่มี divergence พอมันไม่มี divergence ปุ๊บแบบมันถอยออกข้างได้ แต่ถ้ามันมี divergence เมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้องลากอย่างเดียวนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยมันไม่มี divergence แปลว่ามันเลือกได้2ทางถ้ามันจะขึ้นต่อคือ1ทางที่ออกข้างแล้วขึ้นกับ2ทางที่จะต้องดึงดึงดึงค่อยๆดึงดึงดึงขึ้นไป ตอนเนี้ยอยู่ในภาพที่โอเคนะไม่ได้ดูแย่อะไร ฉะนั้นก็คนมี long อยู่ผมว่ายังสบายใจได้อยู่ แล้วก็โซน3,500จริงๆผมคิดว่ามีแนวโน้มในการทะลุผ่านไปได้นะถ้าณภาพปัจจุบันแบบนี้เนี่ยน่าจะทะลุผ่านไปได้ แต่ว่าแน่นอนว่าตรงนี้เป็น high เดิมฉะนั้นมันจะมีแรงขาย มันจะมีแรง take profit อะไรบ้างไม่แปลกนะครับ ก็อยู่ฝั่ง long ได้เปรียบอยู่ดีครับ
ค่ะเมื่อทองคำแล้วไปดู silver ไหมฮะว่าความแรงยังเหมือนต่างกันยังไงฮะ
ใช่ครับ silver ก็จะ เพิ่งมาแรง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เพิ่งมาแรง
พอคนเทรดทั้งสองตลาดเลยนะตอนนี้
แล้วก็ เนี่ยแล้วก็วันนี้ก็เปิดปักกระโดดขึ้นไปเลย
โอ้โห พัวเลยนะ
นะฮะ แต่ถ้าเราดู silver เนี่ย ดูหลักๆก่อน
ค่ะค่ะ เอาให้จบครบที่เดียวนะฮะนักลงทุน
silver เนี่ยดู high เดิมของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ อยู่ 50,000นะ
เท่าไหร่คะ 50เออ
50 50 50
50
นะครับ
50,000เป็นลมเลยนะคุณก๊อฟ <laughs>
<laughs> อยู่50นะฮะ คือยังไปได้อีกอ่ะ คือมัน laggard ทองคำนะเห็นถ้าเราดูภาพวีก็โอ้โหดูขึ้นมาสูงจังดูขึ้นไปมากกว่าทองคำอีกบอกว่าช่วงที่ผ่านมา silver มันไม่ได้วิ่งมา คือ2ตัวนี้มันจะเป็น product ที่มันวิ่งล้อกันไปอยู่แล้ว แต่ silver รอบที่แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ laggard ในระดับหนึ่ง แล้วมันก็ค่อยๆมาตรงแถบโซนเนี้ย มันก็ค่อยเร่ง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 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมว่าเห็นภาพกราฟแบบนี้ แต่ถ้าเราดูมันด้วย
สวย
มันจะเห็นว่ามัน laggard ทองคำอยู่พอสมควรเลยและเยอะด้วย
ยังพุ่งได้เยอะใช่ไหมโอ้
ฉะนั้นยังมีแนวโน้มในการที่จะไปได้ต่อนะครับสำหรับตัว
โอ้
silver ก็คิดว่ายังไปได้ต่อแต่คุณต้องระวังนิดนึงตัว silver ด้วยความที่ มันก็ไม่ได้เหมือนทองคำขนาดนั้น ลักษณะในการเหวี่ยงของตัว
ค่ะค่ะค่ะ
silver จริงๆมันก็แอบเยอะอยู่นะ มันไม่ได้เหมือนกับออกข้างนู่นนี่นั่น
น่ากลัว
มันก็คือปึ้ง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 ไปอย่างเงี้ย ฉะนั้นระหว่างในการเล่นปุ๊บแบบมันอาจจะมีจังหวะในการเหวี่ยงลงมาบ้าง ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ
อืม
แต่ก็อยู่ฝั่ง
อืม
long ก็ยังได้เปรียบมากกว่า มี divergence ไหมนี่ก็ไม่มีนะครับ เนี่ยก็ดึงขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้มีแล้วในพวกระยะสั้นตรงเนี้ย นี่ก็ดึงขึ้นมาแล้ว ภาพที่เป็นตัวของ week ก็ไม่มีนะครับ Day มี Day มี แปลว่า Day นี้ต้องลากอย่างเดียวนะครับ ก็เหมือนกันคล้ายๆกันก็คืออย่าลงมาปิดแถบโซนเป็น39.9แถบๆนั้น อย่าลงมาปิด
ค่ะ
ถ้ายืนได้เนี่ย
อืม
จริงๆ แต่ถ้าทรงเนี้ยนะฮะคือด้วยความที่ silver มันมี divergence ใน time frame day เนี่ย
อืม
ต้องลากอย่างเดียว คือควรจะต้องไปย่อไปก็คือนิดๆหน่อยๆ40อะไรประมาณเนี้ยไม่ควรต่ำกว่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงมาถึงเท่าไหร่ แต่ควรต้องลากอย่างเดียวสำหรับตัว silver ยังไปได้ครับ แล้วก็ผมว่าเป้าด้านบนเนี่ยก็คือ
ค่ะ
high เดิม มันก็ยังพอไปได้อยู่สำหรับตัวของ silver
50
high 50
50เลยเหรอ <chuckles> โอ้โห10เหรียญเลยอ่ะ ต่อไป10เหรียญนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะตอนนี้มัน40ก็ 25%
40 ครับ
ต่อไปในส่วนของสิบิตคอยไหมฮะพี่ครับครับ
บิตคอยนะครับ ตัว Bitcoin BTC
อืม
นะครับ BTC ก็คืออย่าลงมา ต่ำหัว คุยกันหลายรอบแล้วว่า เอ้ย ตรงเนี้ยจริงๆไม่ควรลงมาปิดต่ำกว่านะ
อืม
ครับ ตรงโซน 109,100 เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันลงมาปิดต่ำกว่า นะครับ ราคาปิดของเขาคือ 108,000 กับ 268 เนี่ย แบบเนี้ยมันกำลังจะบอกว่า Bitcoin ก็ยังพักได้อยู่ แต่คือยังไม่ได้บอกว่าเป็นลงนะ Bitcoin ยังไม่ได้บอกว่า เออ เป็นลงแล้ว จบแล้ว เดี๋ยวจะพลิกกลับมาเป็นแบบทิศทางที่เป็นลงแล้ว แต่แค่บอกว่าตรงเนี้ยไม่น่าเล่นแบบชันดีๆแล้ว แล้วก็ตรงโซนนี้จะเป็นขึ้น5ได้ทุกเมื่อแล้ว ในขณะที่ตัวของ week มันลงมาปิดแบบนี้ แปลว่าระยะสั้นเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเขาดึงขึ้นไปนะครับ test ตามแนวต้านต่างๆ มีตรงไหนบ้าง อันแรกก็จะอยู่ตรงโซนเป็นหนึ่งจริงๆก็ตรงเนี้ยเป็นอันแรกเลยนะครับ แนวต้านระยะสั้นของแบบรายวันเนี่ยก็คือโซนเวน110,500 เหรียญเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้าน ถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะวุบลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อยู่แถบโซนเวน112,000 เหรียญไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญ ฉะนั้นดู2แนวนี้ไว้นิดนึง ถ้ามันขยับขึ้นผ่านไม่ได้นะ โอกาสในการที่มันจะพัก มันจะออกด้านข้าง โดยใช้ระยะเวลาในระดับหนึ่งมีพอสมควร เพราะ week มันเริ่มยืนหัวเดิมไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้มันกำลังสะท้อนว่า เฮ้ย มันไม่ได้เร่งขึ้นไปละ มันไม่ได้แบบจะไปขึ้นไปแบบกระแทกกระทั้นขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นก็ ไปคาดหวังการเล่นแบบไปเร็วๆไม่ได้นะครับ อาจจะต้องแบบดูทีละ step ละขึ้นไปผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน อาจจะต้องลด position ลงมานะรอดูใหม่ย่อลงมาใหม่
อืม
day มีการยก low ไหม Day ยก low ปุ๊บก็ค่อย take action กันไปใหม่ คือ step by step ไปสำหรับตัวของ Bitcoin แต่ว่า
ค่ะ
ภาพมันเนี่ยโอเคมันยังก็ยังดีแหละโมเมนตัมมันก็ยังพอไปได้ มันก็ยังขึ้นยืนเหนือ 10 มันได้ครับ MACD ยังไม่ตัดลงมาอะไรประมาณนั้น แต่ว่าอยู่ในภาพที่มันตึงในระดับหนึ่งก็ โดยรวมก็อาจจะออกข้างครับผม
ค่ะแล้วก็ ต่อไปอะไรอีกนะ S50 พี่ลืมไปเลยเนาะ S50
S5 ครับ S0 นี่ยากมากเลย คือตอนนี้ไม่ค่อยมีเทรนด์เท่าไหร่นะครับ
เออเออ
แล้วก็ มันจะค่อนข้างมีความเหวี่ยงในระดับหนึ่ง คือมันลงมาแล้วตรงโซนเนี้ย นะฮะคือ S50 เนี่ย หนึ่งก็คือการขึ้นไปทำ New High เนี่ยขึ้นไปทำไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็เริ่มไหลลงมา พอไหลลงมาปุ๊บเนี่ย มันมาอยู่แถบๆตัวโซนเป็น low ของ time frame ใหญ่คือ time frame week นะครับ ตรงนี้เราดู day เหมือนมันลงมาทำ low แล้ว แต่ถ้าดู week เนี่ยตรงนี้มันยังเป็น low ที่มันยังยึดไว้ได้อยู่ ตรงโซนบริเวณสัก796 บวกลบเนี่ยนะครับ จริงๆก็คือถือว่ายืนได้ค่อนข้างดี แล้วมันก็ดีดขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าเข้าใน time frame ย่อยเนี่ย มันกลายเป็นว่า ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีเทรนด์แล้วมันทำให้ตัว S50 น่ะเล่นยากมาก
อืม
อย่างเช่นวันนี้ โอกาสในการที่จะขึ้นไปแถบโซน 812 มีนะครับ แล้วก็โอกาสในการที่จะลงมาแถบโซนเวน804 ก็มี เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเนี้ยมันจะต้องสวิงหน่อย คือ swing trade หน่อย คือขึ้นไปปุ๊บเนี่ยอ่ะมันก็จะหา position ในการอ่ะใครมี long อยู่ปิดนะครับ และหรือถ้าไม่ผ่านก็ short สั้นได้ แต่ว่าพอลงมาปุ๊บอ่ะถ้ายืนเหนือ
ค่ะ
804 ได้ก็พอ long ได้นะครับ แต่ถ้าหลุดมาก็ต้อง cut คืออยู่ในกรอบตรงเนี้ยพอฮะ คือตอนเนี้ย S50 เล่นยากมาก แล้วก็ไม่มีเทรนด์
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
หรือเราไม่ได้เป็นแบบสายสั้นๆนิดนึงก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ ส่วนที่คนที่มี
อืม
position อยู่แล้วนะครับ ที่มี short อยู่แล้วเนี่ย คุณต้องดูตรงนี้นิดนึงนะ
อืม
819 คือใครที่ short มาตั้งแต่โซนด้านบนตรงเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่มันหักหัวลงมานะครับทำตัว high ใหม่ต่ำลงตรงเนี้ย จุดในการ stop loss มันยังอยู่ที่เดิมนะครับ คือจุด stop loss แรกเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
823.5 แล้วพอตรงนี้มันกบลงมาเนี่ย มันก็ confirmation แล้วว่า
อืม
stop loss มันปรับลงมาอยู่ที่ 819.1 นะครับ ตรงเนี้ยมันยังต่ำกว่า 8.9.1 ฉะนั้นถ้าใครที่มีสาย short แบบ short มาแล้ว แล้ว short แบบเป็นยาวมานิดนึงเนี่ยนะนักทุนสายระยะกลางนิดนึงเนี่ย ยัง bias ฝั่ง short พอได้นะครับ ยังได้อยู่คือเอากลางๆเนี่ย แต่ว่าวาง stop loss ดีๆหน่อย ห้ามเด็ดขาดในการที่ S50 มันทะลุขึ้นไปผ่าน 819.1 ถ้ามันทะลุขึ้นไปผ่าน 8.9 819.1 แล้วเนี่ย มันก็จะบอกแล้วว่าเอ้ย ตรงเนี้ยที่มัน sideway อยู่เนี่ย รอเลือกทางตรงเนี้ย
อืม
เฮ้ย มันจะเลือกขึ้นอีกรอบละ ก็ต้องระวังการเปิดเขาเรียกว่าก็ต้องระวังการที่มันจะเร่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งฝั่ง short จะเริ่มมีความไม่ได้เปรียบสำหรับสายระยะกลาง แต่ถ้าแบบณปัจจุบันเนี่ยระยะกลางฝั่ง
ค่ะ
short ยังได้เปรียบแต่แค่ระยะสั้นมันไม่มีเทรนด์มันจะเหวี่ยง มันจะดูแล้วเออยังไงวะ
อืม
แบบขึ้นลงขึ้นลงปึ้งปึ้งของมันฉะนั้นก็แบ่งนิดนึงนะครับแบ่งตัว
ค่ะ
position ของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็แบ่งดูด้วยว่าเราเล่นแบบตรงไหน เรามี short มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
เรา take action ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ได้เหมือนว่าคนมา short ตรงนี้นะเราไปวาง position อยู่ 819 อะไรเงี้ยมันต้อง short มาแล้วตั้งแต่ตอนมันหักหัวลงเนี่ย สัญญาณ short แบบ confirmation ตอนนั้นมันก็จะเริ่มมาจากแถวๆนี้ประมาณ 810นี่แหละบวกลบอะไรประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นแต่แถบเนี้ยมันก็ยังเหมือนใกล้ๆต้นทุนเราเราก็คุมดีๆนิดนึงนะครับ 819.1 ห้ามราคาปิดสูงกว่าเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ โอเคได้อ่ะก็กรอบใหญ่เหมือนกันทีนี้ในส่วนของทางด้าน หุ้นแนะนำเหรอฮะพี่ก๊อฟค่ะ
ครับ
อ่ะ
ยังชอบ Novo Nordisk อยู่นะครับNovo Nordisk แนะนำไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ก็ฟื้นตัวขึ้นมา แต่อย่าลืมนะว่า 1 เราเล่นเบื้องต้นเนี่ยเป็นการเล่น rebound นะครับ วันนี้ก็แค่จะมาย้ำว่าระวังแนวต้านนิดนึงตรงโซนบริเวณ 378 นะครับ .5 บวกลบแถบๆนี้นะครับ 378.5 3แป๊บนึงนะฮะ
นี่คลาส B ใช่ไหมฮะพี่ก๊อฟ
380 อะไรนะครับ
คลาส B ใช่ไหมฮะ
Class B ครับ Class B
เออโอเคมีกี่คลาสเนี่ย
นะครับ Class B ก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว Class B เนี่ยจะเป็นตัวที่มันเป็นตัวที่ DR ไปผูกด้วยนะครับ
อืมค่ะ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 
ตัวเนี้ยก็จะใครที่เทรด DR อยู่กราฟมันก็จะวิ่งล้อๆกันไปอยู่เนี่ย ก็ดูตรงนี้นะฮะ380 นะครับ ตรง 380 เนี่ยเริ่มเข้าใกล้แล้ว ตอนนี้มันอยู่ที่ 365 นะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกว่าแรงขายมาได้บ้าง ก็ลองดูว่าเป็นยังไง แต่ผมมองว่า Novo Nordisk เนี่ย อย่างที่เคยอธิบายไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่า มันหมูว่ามันลงมาลึกมากๆแล้ว แล้ว PE เนี่ย forward PE อยู่แต่แบบโซนสัก 15 เท่าเนี่ย ไม่ได้แย่อะไรนะครับ กับกลุ่มที่เป็นผู้นำยาจริงๆ กับยาที่มันแข็งแกร่งเนี่ย แต่มันโดนตบมาค่อนข้างเยอะเนี่ย โซนนี้แรงขายผมเชื่อว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันน้อยมาก คือใครที่แบบเป็นสาย bet อะว่าแบบอยากจะซื้อเลยเพื่อจะลงทุนเริ่มเก็บเนี่ย มันโอเคนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณต้องการ stop loss ไปที่ low เดิม นะครับ ก็คือโซนของบริเวณ 278 เนี่ย ห้ามหลุดลงมาเด็ดขาด ถ้าใครที่จะเก็บแบบระยะยาวจริงๆนะ ก็คือย่อลงมาเงี้ยคุณก็เก็บได้แต่ 278 คุณห้ามต่ำกว่า ส่วนใครที่เล่น rebound แล้วก็รอดูตรงโซนนี้ว่ามันจะทำหน้าที่ไหมก็คือ 380 นะครับ อันนี้คือตัว Novo Nordisk นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็ ดูหุ้นจีนไหมนะฮะก็หุ้นจีนนี่เหวี่ยงมากเลยพี่มอน
ค่ะได้ได้ ค่ะ
<laughs> เหวี่ยงจัดเลย
พอๆหุ้นไทยแลนด์ไหม
โหมันเหวี่ยงมากกว่าอีกนะคือรอบแล้วเนี่ยมันขึ้นทำ new high นะครับ นี่ฮั่งเส็งฟิวเจอร์นะครับมันก็ลงมากระแทกแบบ
อืม
low ไปเลย
อืม
แล้วตอนนี้มันดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอเนี่ยความยากมันจะอยู่ตรงไม้เนี่ยแหละคือไม้เนี่ยเวลาที่มันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้ามันทำ low ไปแล้วเนี่ยปกติถ้าเราเอา basic เนี่ยเราก็จะมองว่ามันก็น่าจะขึ้นทำ high ยากนะครับแต่มันก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะทำเป็น broadening pattern ก็ได้ก็คือแหกมันมาเป็นแบบนี้เลย อย่างเงี้ย แล้วมันก็ยังพอเล่นได้แต่มันจะเหวี่ยงมากนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นในตรงนี้กลยุทธ์ในการเล่นก็คือหาตัวที่มันมีความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับตัวของตลาดโดยรวมของหุ้นจีนตัวที่แข็งแกร่งมีตัวไหนบ้างณปัจจุบันก็คือพวกของ
ค่ะ
เทนเซ็นนะครับ บาบ้านะครับแต่บาบ้าเนี่ยบาบ้าพวกเนี้ยแข็งแกร่งมากตอนที่มันเหวี่ยงลงไปปุ๊บมันไม่ได้เหวี่ยงแบบขนาดนั้น เน็ตอีสนะครับแล้วก็ตัวของ น้องฟูนะครับไอ้พวกเนี้ยพอได้แต่ผมว่าถ้าเอาณ ปัจจุบัน moment ปัจจุบันตัวที่เล่นแต่มันเป็นการเล่นเก็งกำไรแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่มันอยู่ด้านบนนะทั้งฮั่งเส็งก็อยู่ด้านบนแล้วนะครับแล้วมีความเหวี่ยงจัดเราก็ต้องหาตัวเล่นเก็งกำไรเล่นระยะสั้นกับมันนิดหนึ่งก็จะไปที่ตัวของหนองฟูนะครับ6930นะครับมีตัว DR ด้วยนะฮะก็ตรงนี้เล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้
เก้า 9633นะใช่ไหมฮะ
นะครับ9633ครับ ตัวนี้เล่นเก็งกำไรนะครับเป็นการเล่นเก็งกำไรมันไม่ได้เป็นการลงทุนแล้วนะ
เก้าหก อืม
ต้องเข้าใจอย่างนี้มันไม่ลงทุนแล้วนะอยู่ด้านบนในลักษณะนี้เนี่ย PE ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ30เท่าแล้ว นะครับในขณะที่เป็นเนี่ย38เท่าอ่ะในขณะที่เป็นหุ้นน้ำนะครับขายน้ำดื่มเนี่ย
อืมอืม
มันแพงนะต้องเรียนอย่างนี้นะว่ามันแพงนะมันไม่ได้เป็นหุ้นแบบเก็บซื้อสะสมถือไปยาวๆนี้มันเป็นการเล่นเก็งกำไรกันล้วนๆเลยนะครับก็มันยืนได้แล้วมันก็เพิ่งเบรกมาฉะนั้นก็ลุ้นว่ามันจะไปต่อแต่จุด stop loss เนี่ย10วันนะ ฮะ 48.8 นะตอนนี้อยู่ที่ 50นะครับหลุดเมื่อไหร่คัดก่อนนะไม่หลุดก็
อืม
เทสขึ้นไปด้านบนอาจจะทะลุขึ้นไปได้นะครับกับ NetEase นะครับ NetEase ก็สามารถยืนได้นะครับเนี่ยหลุดแถบโซน210คัดนะ ไม่หลุดก็ขึ้นไป222หรือสูงกว่านะครับก็จะเป็น2ตัวนี้นะหุ้นจีนที่พอเล่นเก็งกำไรได้ในระยะนี้999ครับ
999
NetEase 999มี NetEase 80ของตัวของกรุงไทยนะครับถ้าเป็นตัวของDR
เออเดี๋ยว
ก็เทรดได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ลองดูนะฮะทุน999ด้วยแล้วหุ้นเหมืองทองคำนะฮะ ครับ
หุ้นเหมืองทองคำ ตัวไหนครับพี่ม่อน
ซิหมิงซิ จิน
สะกดไงครับ
อ๋อเอาตัวเล็กตัวเล็กพี่ก็ ขอโทษแป๊บหนึ่งนะฮะตัว ตัวซิ ดูซิจินนะฮะ ดูให้เบอร์2899ฮะ
2899 ซิจิน โอ้โหปิดปลาดเลยนะ ก็วิ่งมา
เนี่ยหุ้นเหมืองทองคำ
ตามทองนะฮะก็วิ่งมากับทองแหละต้องเรียกวิ่งมากับทอง
ใช่ใช่ พี่ตามตั้งแต่วันจันทร์
นะครับ
ค่ะ
ปึ๊บโอ้ยขึ้นต่อเนื่องเลยนะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่แล้วกัน Divergence ก็ไม่มีนะครับภาพที่เป็น week ก็ไม่มี Divergence Day ก็ไม่มี Divergence ก็ยังพอไปได้แต่ว่าคุม stop loss นิดนึงระยะสั้นจริงๆมันอยู่ที่ 25.25 นะครับแต่ตัวนี้มันก็หลุดเคยหลุดมาหลายรอบนะจุดสำคัญของมันจริงๆมันคือ25วันนะครับซึ่งจะอยู่แถบโซนเรนสัก 23.8 ก็อย่าลงมาต่ำกว่า 23.8 นะครับถ้าต่ำกว่าเมื่อไหร่ก็คือจบแล้ว
โอ้โห
confirmation อีกอันหนึ่งคือเนี่ยตรงนี้คือเป็น low เดิมตรงโซนมัน 24.4 ถ้าหลุด 24.4 มาโอกาสในการหลุด 23.8 ก็อาจจะมี ฉะนั้นก็ดูตรงโซนบริเวณนี้นะครับว่ามันจะยืนได้ไหมนะครับในย่อลงมาผมว่าก็ยังพอได้ถ้าทองคำมันยังดึงดึงขึ้นมาอยู่นะครับก็ยังพอได้ซึ่งถ้าเรามองทองคำเราก็คิดว่า 3,500 ในระยะกลางมันก็คงยังพอขึ้นไปได้แหละนะครับก็ฉะนั้นก็ยังไปได้นะครับดู
ค่ะ
stop loss คุมอย่างเดียวคุม stop loss อย่างเดียวครับตรงนี้
ใช่ใช่เพราะว่า ในตัว เนี้ยมันจะมีของ JP ด้วยอ่ะไอตัว C1
ครับ
DW ด้วยพี่กอบ ก็ลองดูอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับ54สตางค์นะทุกคน ตอนนี้ก็ย่อลงมานะถ้าใครไม่เทรดตรงจะเทรดผ่านกระดานหุ้นไทยก็คือC1 มีนะฮะฝากนักทุนไว้ทองกำลังร้อนนั่นเองนะฮะพี่กอบ
ร้อนจัดเลยนะ
ร้อนจัดเลยมา 3,500 ไอ้หุ้นตัวนี้นะฮะ DW ตัวนี้นะฮะเมื่อวันจันทร์ก็42ตังค์นะฮะพี่ก๊อฟ แล้ววันนี้ก็ขึ้นมา50ตังค์นั่นเองนะฮะโอ้อาทิตย์ที่แล้ว30ตังค์แรงเหมือนกันนะเนี่ย
แรงแรงแรงมาก
โอ้มันซ่อนอยู่ตรงนี้เองพี่เพิ่งเห็นนักทุนโอ้โหทองคำขึ้นตังค์ซื้อทองบาทละ50,000ซื้อไม่ได้
ซื้อเหมืองแทน
มาซื้อเหมืองเลย50ตังค์ มันซื้อได้50ตังค์เหรอเนี่ย หน่วยละ50ตังค์นะฮะซื้อหมื่นหน่วยก็ 5,000 บาทซื้อแสนหน่วยก็ 50,000 บาทนะ พี่พยายามบวกลบคูณหาร เมทองขึ้นซื้อเหมืองเลย <laughs> คุณเล่นนักทุนก็เป็นช่องทางนะฮะให้นักทุนว่าอ๋อทองคำตรงนี้มันก็จะมี ETF ของไทยใช่ไหมฮะที่ ไหนพี่ก๊อฟทองกระหน่ำกระห่ำขนาดนี้โกอะไรนะพี่ GLD เปล่าฮะ ใช่ไหม
GLD
4 บาท KTAM Go อ่ะ
ครับ
ETF ไทยอ่ะ
ETF Go ของ KHAM นะครับ
โอ้4 บาทเองนะเนี่ย
1.5 ตอนนี้นะบวกลบ
เป็น ETF เป็นกองทุนทองนะฮะโอ้ยมีของให้ซื้อเต็มเลยจะซื้อทองแท่งก็ 5-6 หมื่นนะฮะซื้อ Gold Future ก็ใช้เงิน 10,000 ได้มูลค่าอะไรก็บวกลบหรือว่าซื้อกองทุนมี GLD นักทุนหรือจะซื้อหุ้นทอง ก็มี ว่ากัน นักลงทุนมัวแต่ไปเลือกตั้งนายกกลับมา หุ้นมันขึ้นขนาดนี้จะไปตั้งนายกทำไม กลับมานี่ อ๋อ อ่ะต่อค่ะ นักลงทุนอัดอั้นพี่ม่อนเขาไปเลือกตั้งนายกพี่ม่อนก็มาดูแต่หุ้น โอ้เลือกคุยกันทั้งประเทศไปดูทุก100ช่อง11ช่องก็คุยแต่เรื่องอะไรๆนี่แหละ <laughs> เรามาหาตังค์กันก่อน แล้วก็มีอะไรอีกไหมของพี่ก๊อฟมีแค่นี้ใช่ไหมฮะโนโว 9633แล้วก็9999 เนาะโอเคครับ
มีแค่นี้ครับ 999 ครับ 9633ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับ